5 ประเภทอาหารที่ขายกันเยอะที่สุดในตลาดรอมฎอนในย่านตลาดเก่ายะลา ตลาดที่มีการจับจ่ายซื้อของเพื่อเปิดละศีลอดของคนจังหวัดยะลาก็ที่นี่ครับ ตลาดเก่ายะลา จะคึกคักเป็นพิเศษกว่าที่ใด วันนี้ผมจะมา ranking อาหารที่ขายกันเยอะที่สุดของตลาดเก่า โดยแบ่งเป็น 5 อันดับดังนี้ เรามาเริ่มกันที่อันดับ 5 ก่อนนะครับ อาหารประเภทย่างครับ ถ้าย่างสไตล์มลายูนั่นก็คือกอและทั้งหลายแหล่ครับ อันดับต่อไปเลยครับ อันดับ 4 ครับ เป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากโรตีมะตะบักครับ ออเดิร์ฟของคนมลายู 3 จังหวัดครับ หลังจากแก้บวชด้วยอินทผลัมก็มะตะบักนี่แหละครับ อันดับ 3 ครับ ก็ไม่ตกสำรวจครับ ประเภทแกงซึ่งจะกินเป็นกับข้าว ลักษณะแกงก็จะสไตล์มลายูซะส่วนใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นแกงสไตล์ซีแง ตูมิส กราบูเป็นต้น อันดับ 2 คือของหวานครับ ซึ่งถือปฏิบัติการมาอย่างยาวนาน จวบจนถึงปัจจุบัน จากที่ร่างกายเหนื่อยล้ามาทั้งวัน อย่างน้อยกระเพาะเราก็ต้องปรับตัวด้วยของหวานๆก่อนไงครับ ต่อไปก็คืออันดับ 1 ครับผม ก็คืออาหารประเภทเครื่องดื่ม ประเภทน้ำ ไม่ว่าจะเป็นน้ำส้ม น้ำหวานทั่วไป น้ำชาเย็น น้ำตูเวาะเองก็ขายกันเยอะ น้ำมะพร้าวก็ดี แต่เครื่องดื่มที่ขายเยอะที่สุดคือนี่ครับ น้ำอ้อยบดกันสดๆแบบนี้แหละครับ ถ้า ranking ประเภทเครื่องดื่มอีกทีหนึ่งก็น้ำอ้อยนี่แหละครับ ชนะเลิศ หันไปทางไหนก็มีแต่คนขายน้ำอ้อย แล้วก็ขายดีด้วยนะครับ ถือศีลอดในอากาศร้อนๆ น้ำอ้อยช่วยได้สดชื่นครับ